มาหาเบิ่งไก่เฮาก่อน สบายดีพี่น้อง เอ้า มันอีหยังอีกอันนี้นะนกอีหยัง
ไก่เตี้ยก็มีได้ไก่เตี้ยเด้อ
บ่นกหรือไก่นี่นะ
แก
เอ้า มันมันคืองามแท้
ได้ครับ
ไก่ต๊อกซุปเปอร์โตใหญ่แท้วะ
ดูละแสนห้าก็ได้เลือกเลือกไข่เมื่อไหร่นี่ไข่
ฮะ นกแก้วนะ ฮะ เออมึงอยากได้บ่
ดูที่ชื่อ
นี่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 
มันเขาขันมันเขาขาวบ่บ่ ขันหมวดได้หนูเขาจะห้องเขาไม่ได้
เออนกขาวขาว
โทรศัพท์แสน
คือหนาหักแท้วะ ไก่ตอกหนาสปะลายกระดอกกระเดียแท้บ่
ตัวไหน
นกอีหยังก่อนนี่นะ
นกมัน สังกา
นกสังกาที่มันว่าเป็นๆน่ะบ่
มันออกเป็นบ่ อ่ามันถึงมันบ่ได้ไปเลย
หึ
ตัวไหนไก่ต๊อกว่าเขาไก่แจ็คใหญ่ไหน
ปลา
ไป
ฮะอะหยังเกาะ
ต้นต้นแสนหา
เออ เติบหนึ่งอยู่เนาะ สองตัวเส้นหนึ่ง จอยอันนี้นะมันเป็ดป่าได้นี่นะ
แต่ไปธรรมดาเลย
นกเป็ด พี่เฮ้ย เฮ้ยมาพี่ มาโต ไก่ต๊อก ไก่ต๊อกคือมาหลายแถวว่ามื้อนี้
ต๊อกแต่ง่วง
บ่อันไก่ง่วงนี่เพิ่นขายตัวเท่าไหร่
จันหา ตัวแม่จันหา
อืมแสนห้า
เอ้ยตัวน้อยก็มี
เอา
ยัง
เอามามันตัวน้อยบ่เอาตัวใหญ่
ตัวใหญ่ป่ะ
อ๋อตัวตัวใหญ่กระดอกกระเดียแท้บัดนี้ เฮ้ยจนสิขี่ได้อย่างกับนกกระจอกเทศ
ตัวละแสน ตัวหนึ่ง ตัวแม่ตัวแม่ตัวละแสนตัวแม่
เออ
ถูกไง หกโลไป เรียกไก่ต๊อกแบบนี้กระต่ายได้นี่นะเขาว่า ถูแม่เด็กตัวน้อยก็มี ต่อยก็ไม่นี่ต่อยตาแดงงาม เอาบ่
จะเป็นตาซังแท้
น้ำตาลสีขาว แต่ปากเลย
เอาไปพม่าข้อยสิบ่จัดการเรียบร้อยฮะ
โอ้ย มันเลี้ยงเขาจักอะไรหมาหมามันกัดกระต่ายอยู่
หยัง หยังหลายเอาอยู่
แล้วตัวใหญ่ได้ลูกแล้วเออมัน
มีเพื่อนมีหมาอยู่
เขาเลี้ยงแต่คอกใหญ่ๆแล้วมันก็ได้ลูกลาย
อืมพี่น้องฮะ สิเอาหยัง
เฮ้ยชื่อซอยเพื่อเสี่ยวตัวแน่
ฮะ
ชื่อซอยเออเสี่ยวเฮากะโตมากะเว
เอาเสี่ยวเจ้าสะบัดนี่ โอ
เสี่ยวเสี่ยว้แต่ ที่ได้ที่ แต่ข้าวได้แต่ดึกน้ำบัน
อ้าวมามาเจอเสี่ยวอีกยายเงิง
นั่งซื้อประหยาดห้อยฮะซื้อห้อยเมื่อให้เพิ่น
อ๋อ
อ่ามาเขียนให้ได้ลูกหลานเนาะ นะใช้มาอีกได้มีเกี่ยอยู่บ่
งามมาเลยแม่ เบอร์ไผเบอร์เจ้านะยาย
เบอร์เขียนให้หมอนี่
จะถือโทรศัพท์มาอยู่
บ่เฮาจื้อกระปากอยู่ห้องพี่อะ
อ๋อ
หาหมอจื้อให้อยู่
เสี่ยวเพิ่น
จื้อกระปากอยู่ห้อง อ้าวมา
อีแม่น่ะเราสิซื้อไปพันแกงคูนแล้วได้นี่โอ๊ยตกใจเด้ โอ๊ย งูสิง
น้องชายเจ้าของผัก อันห้อยเรือนี่อันนั้นเนี่ย
นี่น่าจะ
ดวงเนี่ย
แม่นของเจ้าอยู่
อันตอนนี้
เอ้า
อันที่หาม โอ้ยนี่เฮ้ยแมงดานี่นะกระเจ้าป้าป้าไม่ใช่
งูนั่น
อืม
อืม
เออแมงดานี่ขายนี่ได้อันนี้
อ้าวจอย <laughs> อีห่ามึง
ป้าไม่ใช่แมงดาเนี่ย
<laughs>
ขายยังไงกับแมงดา
ฮะ
โอ้สามตัวชิปแมงดา
อยากได้อีหยัง นะคะ อยากได้ของเล่นอีกเลยพี่น้องโอ้ยฉันจะเป็นลม ยามออกมาพี่ ได้อีสั่ง บ่
โอ้โลหนึ่งสามสิบห้า
มาเนอะ
ห้าสิบ
บ่เจ้าอยากได้หยังอะ บ่แม่นมีนะเตนี่นะ ฮะ
ห้ามอย่าไปใกล้ลูก อย่าใกล้เด้อ
บ่บ่แม่นเจ้ามีและตัวนี้นะ แน่สิเอาตัวใดสนะ
ค่ะนี่เจ้าอยากได้หยัง
ตัวนี้น่ะ
ค่ะ
ใช่ตัวใด โอ้ยตัวใดมันบ่ทัน ตัวใดวะ
อยากได้อันนี้
ตัวใด
นี่นี่
โอ้ตายกูจะเป็นลม
นี่ตัวน้อยก็มีตัวสามสิบมีอุปกรณ์พร้อม
โอ้ยตัวอื่นมันมีเบิดแล้ว มันอยากได้แต่ตัวใดที่มันบ่มี ตัวใด เจ้าบ่ทันมีบ่ตอนนี้นะ บ่
มีแล้ว มี
บ่เจ้ามีหรือยัง ตัวที่สี่นะ นะ บ่ทันมีบ่ เสียงตัวใด
มีลายสีเลย มันมีกีตาร์พร้อม
พู้น มันรู้จักของเลือกแล้วบัดนี้ มาสิเบิ่งเองแล้วบัดได้ไหมอ้าว
นี่มี
ไปแล้วไปดึงผมมันออกเบิด หัวโล้นหัวหยุง หัวหยุ่งหัวยองไป
นี่สีแดง
เนี่ยสีแดงก็งามเห็นบ่ โอ้ยหลายอันแท้บัดนี้เลือกบ่ถูกเลยบัดนี้โอ้ยหลายอันโพดโพ
สีแดงบ่
โตเท่าใดก่อนอะนะ
สี่สิบห้า
อืมแล้วไสเพิ่นสิเอาตัวใดเพิ่นว่านะ
เอาสีผ้า
สีฟ้าอันนี้
อ่าอ๋อบ่แม่นเจ้ามีแล้วตัวนี้นะ อ๋อให้เห็นบ่ตัวใดมันมีแล้วมันบ่เอา มันเอาแต่ตัวมันบ่ทันมี สี่สิบห้าพันพู้นไม่ใช่แม่เจ้านะ
สี่สิบ
เออสี่สิบ ใครตอบมาอยู่ไส อื้อเซ็งเด้
โอ้หันมาจะใช้ก่อนฮะโอ้หันมาจะใช้โอ๊ยเอามาน้ำนอก เออ
ตอนนี้เราอยู่ที่ตลาดดงพี่น้องเอ้ย
เอออันนี้ส่งปลายังเฮ้ยธรรมดา
เขาอยากได้ตอนลำไยนี่แหละโลเท่าไหร่บ่
ชาวพัน
โลละสามพันอืม
เต็มแพง
เอาโลหนึ่ง
ไม่อยู่ว่า ร้อยเข้าเรียนได้
เสี่ยวเสี่ยวยายเงิง
อ้าวแถมเด้อ
ยืนน้ำลูกเลย
แถมเด้อ
เออเออตกสีแถม พอดีเป็นโลไฟ
เอ็งจะมาเอาขายแต่หึง
กระฮอกอิหยังก่อนนะเขาเจ้าเอิ้นนะ เป็นตาซังอะดีไหม
เออ
เอาไปเลี้ยงบ่ได้ดอกไก่สิไล่จิกกิน
ทะเลาะยัง
<laughs> ย้าน ย้านไก่ไล่จิกกิน
นี่บ่เล่นบ่
เอ้า
เออกะเล่นเฮ้ยกะเล่น
กะเล่น
แม่นบ่
เอา
เออ โอ้
กะเล่นเออ
นี่เอา โตหนึ่งสองสาม หนึ่งสอง
ว่ามันแตกอันนี้บริณา
โลเท่าไหร่บ่มะขามอ่ะ
โลสี่สิบพัน
อ่า
เออ มะขามอยู่ในลาวเฮานี่แต่ว่าอันนี้มันจะใบยังเขียวๆ
อืม มะขามอยู่บ้านเฮานั่นแหละ
อืม ใบก็ยังเขียว
เอามายังเงิน ดักเด้
อืม
ซื้อหยังให้แม่ใหญ่เงา
ก็ละจางยังเฮา
เออเออขอบใจอะไร
ไปไหนต่อ
เคียงนะพิตยานเนาะบุ
ฮะเออ
งามโพด
อีแม่เราได้แล้วผ่านะ
ได้แล้ว
ได้แล้วสองดวง
เรือเสียมอันนี้
ยังแต่เสียม
นี่เตานี่
เอาไปลองเมืองแน่
แม่ไปเรื่อยแหม่แช่งล่ะ
แม่เฒ่า
อีน้อยไม่ใช่วะ
ฮะ
อันนี้ละสาวดำอย่าง ดำ
พูดพูดพูด พูด
อืม
ข้างออกพูด
ด้ามทั้งดวงเลยนี่
มันใหญ่เนาะ น้อยไม่ตกเพียง
เพราะว่าข้างนอกมัน
แบบมันแบบด้ามเล็กนี่ได้แม่เจ้าบ่ใส่แล้วบ่ แบบด้ามเล็กนี่
มันทางน้ำไหม้บ่ได้เฮ้ย
เรื่องหาพันกีบ
เฮ้ยดวงพอได้ซื้ออันได้ได้ซื้อด้ามอีก อยากไปหาซับหน่อไม้ ได้ผ่าไปพันแกงคูนเรียบร้อย
ดวงหน่อยกันราคาเดียวกัน ดวงหน่อยแล้วสามพัน
ปกติเราบ่ค่อยอันเราบ่ค่อยได้ออกบ้านได้อีแม่ มื้อนี้ชวนพาว่ามา มาเสยมื้อนี้
มาเขาออกมึงลูกฮะ
ถูกใจหรือยัง
จ้ะ
หนูน้อยนะ ไม่สนใจของกินเลยหนูน้อย ร้อย ได้ยังนะในถุงอ่ะ หนู น้ำยัง อ่าตัวได้เสียมได้ผ้าบัดนี้
อืม
ดำเสียมดำผ้าเรียบร้อย หมากสมหม้อก็มีพี่น้องเอ้ย
เสียมอยู่กับตา
บ่ขวบ่บ่ขวบ่จิหล่อเด้อ
จิหล่อมัน มันบ่เว้าบ่เนาะ
กบกับแป้งอันนี้รอเนาะ
โลเท่าใดก็แม่เขาเจ้าขายนะ
กบน่ะโลดเท่าไรก็ เขียดก็แพงเขียดก็โลสี่สิบฮะ
ปล่อยหาสิบสี่สิบก็ได้
อืม
อันนี้หาสิบสี่สิบ
โอ้
โลสี่สิบโลห้าสิบ
หน่อไม้ไล่
เอาบ่หน่อไม้ไล่
โอ้ย
เออ
แม่แม่บางเทศมันซื้อและหอยนะ
จักเด้
ชื่อละ
บ่จุงเท่าได้อันนี้
ชื่อเลยสาวต่อชื่อ
ฮะ
ห้อยนะสาวต่อชื่อ
อืม พาคุณแม่จ่ายตลาดมาเนี่ย
เด้อนี่เอาบ่ในกันบ่ เอานะแม่นี่บ่ได้เอาออกจากนี่เด้อ
<laughs>
ใหญ่เลยเด้อ
งามเนาะ
เอานะแม่ โอ้ยบางใหญ่ก็ให้ร้านที่จะทางนะ มัน บ่แม่นน้อย
ไปปะ เอาเอายังอีก เอาให้ยายเงิงบ่
เอา
ของในตลาดนี่ก็ถูกแน่แพงแน่เนาะพี่น้องเนาะก็ปกติหั้นแหละอืม มันเป็นซื้อให้ยายเงิง ในใบสิบพันจ้ะนะแม่ ใบสิบพันเจ้าก็มี มะขามป้อมก็มี
เออมันไข่บ่แห้งนี่หั่น มันลาบไข่มันลาบหมอมันน้อยนี่หั่น
หมากเค็ง แต่บ่รู้ว่าฝั่งไทยน่ะเอิ้นว่าหมากหยังบ่รู้
อืม
สาธุ อ้าว อืมง่ายกลุ่มๆ
ตีลงตะลุกเด้อ
ตีตาเอาไปเลย
ข้ามเลยเด้
อยากได้หยังอีก
เออมากิน จักมาเคียมยังได้หน่วยบักใหญ่
มะเขียบเทพ
เออ มันเป็นตะกินอยู่บ่เฮ้ยแบบนี้
<laughs>
แม่นถ้าว่าคือสิบ่เป็นตะกิน
ปันมันสิไปคือแซ่บคืออัน
อืม อืม
มะเขียบมันเฮาน่ะแม่ติ๊บข้าวนะมีติ๊บงามๆนะ ไล่คำค่ายอยู่
อันนี้
อ้อนี่
มันมันต่ออ่อน งามอยู่ค่ะต่ออ่อน
นางกระตาหมากจ้ะน่ะ
เออ เออกระตาหมาก
บ่อยากเปลี่ยนบ่
ตาหมากก็ได้ห่างๆอีหยังก็บ่ค่า
เอ้า
ฮะ
แสนเศร้า
ซื้อเบิ้ลละบ่อีหยังก็ได้บาทนี่
บ่ซื้อ
ซื้อหยังเมื่อกินน่ะได้หยังไปกินน่ะ บ่
<laughs> อันยังไปกินมาสนเจอคำถาม
ได้หยังไปกิน
มีแต่มาค้ำมาแล้วกับบ่าย
อ้าวมาพี่มาตั้งรักมาตั้งรัก
ไปไปเดี๋ยวไป
มา มาตั้งรักก่อน มาสิเอายังไปกิน ซื้ออันออกมาเพราะว่าบ่มีอัน แนวกินกับข้าว ส่วนมากมีแต่สิเป็นเอ่อ ของกินเล่นเนาะพี่น้องเนาะ มะกอกน้ำเราซื้อมะกอกน้ำมากิน
ใส่อีน้อยอย่านั่งลูก มาแม่สินั่ง
เนาะ
โอ้ย
เฮ้ยได้มันไม่ผาย เนาะ
มาโกออก
มื้อนี้ก็พาอั่น เฒ่าแม่ออกมาหาเลาะ
บ่ทัน
นิดๆหน่อยๆก็ไกลเติบอยู่ เนาะพี่น้อง ขอบใจพ่อแม่พี่น้องซุผู้ซุคนที่ติดตามเด้อพี่น้องเด้อ
มาหลอกกับบ่ได้หยังดอกพี่น้องเอ้ยได้เสียมดวงหนึ่ง
เอา
กับผ้าสองดวงเมื่อผักกินคูณ
อืม มาหอบที่หอบแดนแบบว่ามาเอาผ้า
อ้าว มาพันกันคูณ
อืม ขอบใจพี่น้องซุคนที่ติดตามเด้อพี่น้องเด้อไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้ะ